วันนี้ครับเจ้าบ้านก็มาในชุดสีน้ำเงินนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ ก็กองเรือรบนะครับ ก็มาในชุดสีขาวนะครับ เดี๋ยวมาดูเกมแข่งขันในวันนี้นะครับ ต้องขอบอกว่าลีก3ของเรานี่ก็ ครับตอนนี้ทั้งคู่ก็พร้อมแล้วครับ อีกสักครู่ก็มาชมเกมการแข่งขันนะครับ นี่ก็เป็นการพบทรัพย์สินของครับวันนี้ครับสัญญาผู้สินครับเริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ กนกพลนะครับ ผมเลขง่ายๆแล้วก็มาเชโก้คืนมาให้กับ ปั่นเองครับโอ้โห เกือบไปแล้วนะครับแม่ลูกปั่นของจักรยุทธ์โตกลับก่อนแล้วถ่ายบอลมาวรการเจอกับสาลิต เอาลูกนี้ครับโอ้ผู้ตัดสินป่าเป็นลูกโทษเลยนะครับของกองรบได้จังหวะจุดโทษ จักรยุทธ์เจอกับสหลิตนะพุ่งไปถูกด้วยนะครับสหลิตแต่ว่า ก็เป็น กองรบครับก็ขึ้นนำมาแล้วนะครับในนาทีที่ 13 ทุ่มให้กับวัฒนัน มาที่อัตดาวุธลูกนี้ก็ชากไปได้สวยครับอัตดาวุธแล้วเปิดบอลไปก็จะให้กับบอลกา ปั่นซ้ายโค้งๆไปแม่ขึ้นไปชนเองครับภูมิเลศแล้วก็เชโก้ แม่จักรยุทธ์เส้นมั่งครับกวางขวาของราชนาวีขึ้นมาโดนสับลูกนี้จังหวะของราชวียิงไปกนกพลนะครับ ต่อชิงกันได้สวยครับปัตวุฒิแล้วก็จิรายุลูกนี้เป็นแม่ลูก ผู้ตัดสินนะครับ สิริชัยปั่นขวาไปลูกนี้โอ้โห เปิดบอลของโค้งมาเอ้าลูกนี้โอ้โหจังหวะมีวรการ มาช่วย ก็เป็นลูกทุ่มครับของราชนาวี ก็ผู้ตัดสินก็ เป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลัง บอลมาอยู่กลางสนามใหม่ภูมิเลศจะจ่ายลูกนี้แต่ก็จ่ายให้กนกพลแทงบอลลึกให้กับแซมยกลูกนี้ไปว่าแห่แต่ก็ยังทันอยู่ครับสักกันวิทย์ ให้กับอีริกยิงลูกนี้ไปมาโอ้โหจังหวะของ พกพลปั่นซ้ายนี่ไปโอ้เป็นประตูจะได้ครับโอ้จังหวะของ กองเรือรบ ปั่นลูกนี้ไปสวยทีเดียวเลยครับ ต่อบอลครับ ยิงของโอ้โหมายิงของจักรยุทธ์แล้วก็เปิดไปครับจักรยุทธ์ ขวาเราไม่ได้นะครับ ของราชนาวี กองเรือรบในช่วงท้ายเกมทวารการแข่งขันแล้วนะครับ ผู้ตัดสินครับก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันนะครับ ฝั่งทีมเยือนนะครับกองเรือรบครับก็เอาชนะ ราชนาวีไป2-0นะครับก็เก็บ3แต้มไปได้นะครับ